ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญในกรณีที่มีการแชร์ว่าใช้แป้งสาลีผสมน้ำเปล่าใส่ลงในน้ำมันที่ร้อนเสร็จแล้วตักแป้งออกน้ำมันเก่าที่ดำจะกลับมาใสนำมาใช้ประกอบอาหารใหม่ได้ ชัวร์เหรอ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์ที่ภาควิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารคณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิธีที่เขาแชร์กันนี้ทำให้น้ำมันเก่ากลับมาใสได้จริงไหมครับ
จริงครับ เพราะว่าด้วยตัวแป้งเองเนี่ยเวลาที่เขาถูกความร้อน เวลาที่เราละลายแป้งในน้ำร้อน มันจะหนืดๆเพราะฉะนั้นแป้งจะเกิดคุณสมบัติเจล และเมื่อแป้งตัวนี้นะครับไปอยู่ในน้ำมัน ซึ่งมันมีเขม่าดำๆของชิ้นเศษอาหารที่ไหม้อยู่ เจลที่อยู่ในน้ำมันนั้นมันก็จะดึงเขม่าดำๆเนี่ยเหมือนกับฟองน้ำที่ดูดซับเขม่าดำๆเนี่ยเข้ามาในเจลแป้งอะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้น้ำมันใสจากตะกอนหรือเขม่าดำๆจากเศษอาหารที่ไหม้จริงๆจะเป็นแป้งข้าวโพดหรือเป็นสารพวกไฟเบอร์ต่างๆใช้ได้หมดเลยมันก็จะมีคุณสมบัติในการดึงเขม่าดำๆเศษชิ้นเนื้ออาหารที่มันไหม้อยู่เนี่ยดึงออกมาได้ครับ
เขาบอกว่าน้ำมันที่ใสแล้วจะประกอบอาหารได้ใหม่จริงไหมครับ
ผมไม่แนะนำการใส่แป้งสาลีหรือการทำให้ตะกอนดำๆมันหายไปเนี่ยนะจริงๆแล้วมันไม่ได้ทำให้สารที่เป็นอันตรายที่เกิดขึ้นในระหว่างการทอดเนี่ยหายไปด้วยอย่างเช่นสารก่อมะเร็งหรือสารโพล่าที่เกิดขึ้นในน้ำมันเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผมแนะนำว่าไม่ควรใช้ซ้ำแต่ถ้าจะใช้ซ้ำก็ไม่ควรเกิน 2-3 ครั้ง
มีวิธีสังเกตน้ำมันที่นำมาใช้ซ้ำไหมครับ
ถ้าสีด้วยตัวเนื้อของน้ำมันมันคล้ำมากแสดงว่าใช้ซ้ำมากแล้วมหาศาลนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำมันเนี่ยถ้าใช้ซ้ำเรื่อยๆมันจะหนืดครับหนืดขึ้นเลยถ้าเปรียบเทียบกับร้านข้างๆหรือแบบสังเกตดูเดินไปดูใกล้ๆก็จะรู้ว่ากระทะไหนที่น้ำมันหนืดมากเนี่ยแสดงว่าใช้ซ้ำมากๆเลยอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าน้ำมันในกระทะนั้นมีฟองถ้าเห็นฟองเยอะแสดงว่าใช้ซ้ำมากหลายครั้งแล้วครับแล้วก็ควันจะขึ้นมาเยอะมากแล้วก็ตัวอาหารที่ทอดเองสีจะคล้ำด้วยครับ
เราควรกำจัดน้ำมันที่ใช้แล้วยังไงดีครับ
ถ้ากำจัดที่ถูกต้องก็คือไม่ควรเทลงท่อระบายน้ำควรใส่ภาชนะควรใส่ถุงหรือใส่กล่องปิดฝาแล้วก็ค่อยทิ้งลงถังขยะนะครับ
น้ำมันที่ใช้แล้วยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้
น้ำมันตรงนี้ที่ใช้แล้วเนี่ยเราสามารถเอาไปทำเป็นเอทานอลเป็นไบโอดีเซลอะไรได้เนาะอันนั้นมันก็จะเป็นการขายเพื่อไปทำรีไซเคิลนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ทำได้ก็คือมันสามารถใช้ผสมลงไปในปุ๋ยนิดนึงได้นะครับเพื่อให้มันเป็นอาหารของต้นไม้หรือใช้ในจุลินทรีย์ของดินเพื่อให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้
แต่สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับ
มันก็คือความจริงที่การใส่แป้งสาลีลงไปแล้วทำให้น้ำมันใสขึ้นมาได้แต่ก็ไม่แนะนำให้ใช้ซ้ำเพราะว่ามันสามารถกำจัดตะกอนหรืออนุภาคเล็กๆที่มันไหม้จากการทอดได้แต่มันไม่สามารถทำให้สารพิษหรือสารก่อมะเร็งที่อยู่ในน้ำมันหายไปได้ครับก็จะไม่แนะนำให้ใช้ซ้ำ
ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์